มาที่รัก ระวังนะ นี่แหละบ้านผม ปู่ครับ ผมกลับมาแล้วครับ ระวังระวัง
เอ้ากลับมาแล้วเหรอหลาน
ผม
เอ้าแล้วพาใครมาด้วยอ่ะเนี่ย
หลานสะใภ้ปู่ไงครับ
สวัสดีค่ะปู่ วันนี้หนูซื้อของมาฝากด้วยนะคะ
ขอบใจลูก ยังไม่ได้กินข้าวกันมาใช่ไหม
ครับ
ไปนั่งพักก่อนเดี๋ยวปู่ไปเอามาให้
ได้ครับปู่ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเรานั่งพักกันก่อน ปู่กินเยอะๆนะครับ
พวกหนูก็กินกันเยอะๆนะลูก
ค่ะ
ครับผม ที่รัก อืม อ่ะ
เอ่อ มีน้ำไหมคะ
น้ำมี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 เดี๋ยวปู่ไปเอามาให้
อร่อยมากเลย
อ่ะนี่น้ำ
อืม เอ่อ ห้องน้ำอยู่ไหนเหรอคะ
อ๋อห้องน้ำอยู่หลังบ้านลูก
ขอบคุณค่ะ
คุณคงยังไม่ชินกับที่นี่ใช่ไหมอ่ะ
เปล่าหรอก ฉันแค่คิดว่าห้องน้ำมันกลิ่นแรงไปหน่อยอะแล้วก็ไม่มีหลอดไฟด้วยอะฉันเกือบล้มน่ะ
คุณมีอะไร คุณก็พูดมาตรงๆเลยดีกว่า
พูดตรงๆได้เหรอ ห้องน้ำกลิ่นแรงมากเลยอะเหม็นมากเลย แถมโต๊ะกินข้าวก็อยู่นอกบ้าน แก้วน้ำก็ไม่สะอาด
คุณคงรับไม่ได้สินะ คุณพูดมาเถอะ สรุปแล้วเราสองคนจะ
สรุปแล้วเราสองคน จะรับปู่ไปอยู่ด้วยกัน ปู่อยู่ที่นี่คนเดียวอ่ะก็ไม่มีคนดูแล
จริงเหรอ
ปู่คะ ปู่มาอยู่กับพวกเราในเมืองนะคะ
ปู่ไม่ไปหรอก ปู่ไม่ชินกับชีวิตในเมือง ปู่ขออยู่บ้านนอกเนี่ยละสบายใจดี
งั้นเอางี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะเรียกคนมาซ่อมห้องน้ำแล้วก็ซ่อมบ้านให้ใหม่ ปู่จะได้อยู่อย่างปลอดภัย
ขอบใจนะหนูที่ไม่รังเกียจปู่
ไม่รังเกียจหรอกค่ะ ก็ปู่เป็นปู่ของพี่คิว ก็เหมือนเป็นปู่ของหนูเหมือนกัน เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ต่อไปนี้หนูกับพี่คิวจะดูแลปู่เองค่ะ